สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ นี่
ขนาดบ่ตั้งใจยังได้ซ้ำนี่
เบิ่งครับเบิ่งโอ้ยโหเต้นขึ้นน้ำหลังโห
เปิดทางนี่
โอ้โหโหเต้นขึ้นน้ำหลังโหพี่น้องครับ
ทางนี่ทาง
โอ้ย หาทางอะไรมื้อนี่
เออ
นี่
เบา
อันนี้หอบขึ้นมานี่ปลดยังบ่ทันได้แล้วอยู่ครับนี่
ๆของแท้
ของแท้ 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 ของแท้
ของแท้แน่นอน
ใช้ทางนี่
ปลากำลังขึ้นดี
โอ้ย
พอดีเลย
อันตากล้องก็อยากกันไปหว่านแหกันได้ โอ้ย ผู้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โพดแล้ว โพดแล้ว กูครับ กูนะ
เบากับเต้น
กูนะ เฮ้ย มาหว่านแหให้เขาเนี่ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เซียนต๋อมเอากระตองตักเอา ข้างนอกเขาก็เอากระตองตักเอาครับ ข้างคุณสวิงสอน โอ้ย ภาพบรรยากาศ เอามาฝากสั้นๆ พี่น้องครับ อันตากล้องนี่คือสิบ่ได้กินปลาน้ำหมู่หรอก ข้าจะทาย
เออ
หาขอเพิ่นพู้นละ ยุบสองยุบ คือสิเอามืออ่างนี่อะไรอยู่คิดว่า เบิ่งครับพี่น้อง มาสาม บาทนี่บ่จังปานใดเนาะ
แม่นครับ
บ่คือบาทบางหัน ไอ้โจ้ ลงนะ ถ้าไปทาเบิ่งของเจ้านี่
ของคนแล้วอย่าง
แหทีๆ นี่ นี่ครับ โอ้ย เจียนต้มห่อ เออ เออ อยู่หัว โอ้ย เดี๋ยวสอน คุณนะ โอ้ย คุณนะ เอาพี่น้อง เอา ติดตามกันเรื่อยๆ นะครับเนี่ย เอาพี่น้อง เบิ่งนี่ บาทเพิ่นนี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิลงหว่านนะครับ ทางผมกับปลดเป็นปลดเลย โอ้ย บรรยากาศ คือคืนนะครับ คึกคักอีหลีครับพี่น้อง ปลาใหญ่บ่ โอ้ โหน จนได้หาบขึ้นมาพี่น้อง ทางนั้นก็ได้ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาไอ้เด้า
ปลาใหญ่ครับ
นี่ครับ ทางผมกับคนแบบหลายครับ มื้อนี้ โอ้ย
พี่น้องเอา
เอเล่ครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ย โพด โพด โพด
มาแล้ววันนี้
โอ้ โพดแล้ว โพดแล้ว พี่ลึก พี่ลึก ไปพี่น้องไป บาทเฮากับบาทด้วยกันนะครับ ลงไปบาทเบิ่ง เอา ตาสอน ยาว จวด ฮะ อยู่ไส เอาแหไปกวมบ่ เดี๋ยว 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 ไป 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 พี่น้องมาลุ้นกันครับบาทนี้เฮา มาน้ำลังเพื่อนครับข้าจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง อู้ อีหลีบ่เนาะบาทนี้เนาะ โอ้อันยากันครับพี่น้อง อันยากัน
เฮียลูกครับ
เฮียกับเฮียบาทนี้ ข้าจะถ่าย เบิ้งครับเบิ้ง เอาเมื่อกันจักไฟสิเฮ็ดแหกมวนได้ซื้อไร ยากเจะคล้าของแล้วเอาเมื่อก็ได้ เอ้ยปวดอีดีพี่น้องครับ
อยู่เพื่อนก็ว่ามันก็ปวดก็โพ
เออ ผู้หาเรามวน ผู้เฮ็ดนั้นพ่ออยากให้อยากห้องเบิ่งพี่น้องครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่
ติดตามกันเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าสู่วานไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสรุปผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มีแต่ผู้มันมานมือนี่ เบิ่งผมปลาสอนก็เต็มแหครับพี่น้อง โอ้น้องเราโอ้ยพวกของน้องหมอน่ะก็ได้ เฮ้ยหำมันไหลถิ่มหมดเลยหำ อ่ะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวปลดปลากันครับ เบิ่งครับพี่น้อง เอาสวิงสอนครับ
ไปเด้อ
โอ้ยผู้ ขึ้นผู้ก็ขึ้นผู้ ทักขนาดเลย เบิ่งผู้โอ้ยพอเราขึ้นมา โพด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 ครับ มีแต่คนมันหมานบุ้ยจังจังจัง
เฮ็ดทำ
ไป ลุยกันเฮา เอามองออกเลย มองออกเลย ลาเด็ก โอ้ย เออ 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 เออครับพี่น้องบาดไฟสีมาน โอ้น้ำไหลเริ่มแห้งครับน้ำไหลเนื้อ น้ำไหลลบน้ำไหลลบ
จำอยู่บ่ นี่เดี๋ยวรอคนนี้
อุ้ย
โทรหาเราเลยได้
น้ำไหลลบพี่น้องครับ เอเล่โอ้ยบาทนี่เฮ้ย ไปคักฮะ เบิ่งพี่น้องครับบู โอ้ยเฮียเฮีย เอเล่
เต็มนี่เลยเบิ่งเบิ่งเด้อ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ เอเล่เลยบาทนี่โอ้ย คัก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  โอ้ยพี่น้องครับ มามาครับมาบดน้ำกันพี่น้องมาบดน้ำกัน
มันเมื่อยเฮ็ดงานเลยพัดนอนเสื้ออยู่ไร ลืมมาปานน้ำมาเลย
โอ้ย
เอาขึ้นตัวเอง
คนขึ้นจน เขาคนขึ้นจนเมื่อยแล้ววันนี้
เออพวกน้ำเลย
สร้างวันว่าอันบ่เบิดว่าคือตัวของเนาะ
เอาก้อนโล
อุ้ยพี่น้องครับ
หาไทยหน้าบ้างนะ
โพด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 
ว่านี่อย่าง
โอ้ย
รถไปแม่ก็ต้องพิมพ์ เท่าแหละ ไอ้ทุก
แต่กระพุ้นเมื่อเครื่องทับหนึ่งแก้วใหญ่เกือบเต็ม
โอ้ยด่ากูแน่ เดี๋ยวจะย้ายโพสต์อยู่อ่ะ
ฮะ ยาย
ย้ายพวกอยู่เนี่ย
พี่น้องครับ สรุปผลงานครับผม ผลงานเย็นนี้ครับ เบิง โอ้ย นี่ อุ้ยพี่น้องเบิงครับ เต็มถาดบูลูเลยครับ เกือบเต็มถัง เนี่ย เดี๋ยวสีล่างใส่ตู้เย็นไว้เลยครับนี่ ได้ปลาใหญ่มา2ตัวครับนี่ ได้ปลายีสกมาตัวหนึ่ง แล้วก็ ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายตั้งใจนะครับฝากติดตามผลงานนายตั้งใจไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับสำหรับ แรงนี่บรรยากาศฝนตกดิน นายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับปลายังขึ้นหลายพี่น้อง แต่ว่าหนาวครับก็เลยมาก่อนครับสวัสดีครับ